สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีจากผู้ขายนะคะว่ามีคนเอ่อ inbox เข้ามานะคะว่าอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีจากผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะเราวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีจากผู้ขายนะคะแน่นอนก็คือเป็นการเก็บภาษีจากผู้ขายนั่นเองนะคะตรงตัวนะเป็นภาษีที่ผู้ขายสินค้าและบริการหรือผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตสินค้าและบริการจะต้อง เสียภาษีกับรัฐบาลนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นภาษีสรรพสามิตทั้งหลายนะคะเช่นภาษีที่เก็บจากภาษีสุราภาษีไพ่ ภาษียาสูบนะคะหรือภาษีที่เก็บจากผลผลิตที่ก่อให้เกิดมลพิษหรือว่ามีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นภาษีรถยนต์ภาษีน้ำมันพวกนี้นะคะก็มีการเก็บภาษีจากผู้ขายนะคะซึ่งรัฐบาลจะ คิดภาษีออกมาได้เป็นสองแบบนะคะหนึ่งภาษีต่อหน่วยภาษีต่อหน่วยนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะขายกี่หน่วยนะคะหรือราคากี่บาทนะคะเราคิดเราจะเก็บคุณหน่วยละสมมติสิบบาทก็จะเก็บทุกหน่วยเท่าๆกันนะคะอันที่สองก็คือภาษีที่คิดเป็นร้อยละของราคาขายนั่นเองนะคะ เช่นสมมุติว่าเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ายังไงนะคะถ้าราคาสินค้าสมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทก็จะเก็บ หนึ่งพัน บาทถ้าราคาสินค้า ห้าหมื่น บาทก็จะถูกเก็บภาษี ห้าพัน บาทอันนี้เห็นความแตกต่างไหมคะว่ายิ่งราคาเพิ่มสูงขึ้น ผู้ผลิตสินค้าและบริการยิ่งต้องเสียภาษีให้รัฐมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่ามีผลยังไงกับเส้น demand กับเส้น supply นะคะการเก็บภาษีจากผู้ขายมีผลกระทบกับเส้น supply นะคะ เรามาดูกันว่าเส้น supply จะมีการขยับยังไงนะคะถ้ามีการเก็บภาษีจากผู้ขายอันนี้เราให้เป็นภาษีต่อหน่วยนะคะสมมุติว่าที่จุด equilibrium เนาะที่ พี ศูนย์ คิว ศูนย์ นะสมมุติว่าเขาเก็บห้าบาทต่อหน่วยเนี่ยเก็บห้าบาทนะคะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ก็จะบวกไปเพิ่มขึ้นไปห้าบาทสมมุติว่าให้มีความสูงเท่ากับตรงนี้นะมีค่าเท่ากับห้าบาท เราก็จะโยงมาตรงจุดนี้นะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นราคาที่ พี หนึ่ง อ่ะ แต่ที่เส้น supply ตรงนี้นะคะ supply อยากขาย คิว หนึ่ง นะคะ แต่การขายที่ คิว หนึ่ง จะถูกเก็บที่ห้าบาทต่อหน่วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะขายกี่หน่วยราคาเท่าไหร่จะถูกเก็บเท่ากันหมดคือห้าบาทต่อหน่วยนะคะอันนี้ก็คือห้าบาท ได้จุดสองจุดแล้วนะเราจะเห็นว่าเราได้เส้น supply ใหม่เราก็จะได้เส้น supply ใหม่นะคะ นี่เป็นเส้น supply ใหม่ สมมุติให้เป็นเส้น เอส หนึ่ง นะคะจะเห็นว่าเส้น supply ใหม่จะขยับไปทางซ้ายมือนะคะเพราะอะไรนะคะง่ายๆก็คือว่า ถ้าผู้ผลิตจะต้องเสียภาษีเพิ่มนั่นหมายความว่าต้นทุนการ การผลิตอะต้นทุนการขายเขาจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะเขาก็อยากขายสินค้าน้อยลงนะคะเส้นจึงมีการชิปไปทางซ้ายมือนะคะแต่เป็นการเก็บภาษีแบบต่อหน่วยเช่นเส้นที่ชิปไปทางซ้ายจึงขนานกับเส้นเดิมนั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นภาษีที่คิดเป็นร้อยละของราคาขายนะคะอันนี้อันนี้คืออธิบายให้ฟังเพื่อให้เข้าใจคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะว่าเส้นมี supply มีการ shift ที่แตกต่างกันยังไงนะคะการเก็บภาษีสองแบบนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เส้น พี ศูนย์ นะคะสมมติว่ามีการเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราให้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณขนาดนี้นะจุดไว้ตรงนี้ ถ้าระดับราคาสมมุติว่าให้เป็นตรงนี้เป็น พี หนึ่ง เราเห็นว่า พี หนึ่ง นะคะ ถูกเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราให้สูงไปขนาดนี้ จากนั้นก็ทำการ ลากเส้น supply เส้นใหม่นะคะ จุดสองจุดนี้ค่ะ พี ศูนย์ โดนเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ไปตรงนี้ พี หนึ่ง ที่ราคา พี หนึ่ง ถูกเก็บภาษีไปได้จุดนี้นะคะ ลากเส้น supply นะ เราก็จะได้เส้น supply เส้นใหม่นะคะ ที่ shift ไปทางซ้ายโดยที่ไม่ขนานกับเส้น supply เดิมนั่นเองนะคะ ยิ่งราคาสูงมากเท่าไหร่นะคะ อัตราการเสียภาษีจะยิ่งกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะรู้ว่าถ้ามีการเก็บภาษีนะคะ ภาระภาษีจะตกอยู่กับผู้ซื้อและก็ผู้ขายได้ยังไงนะคะ เรามาดูว่าผู้ขายสามารถผลักภาระภาษีกับผู้ซื้อได้นะคะ ลองดูจากกราฟนี้นะคะ สมมุติว่าเส้น demand supply นะคะ ดั้งเดิมนะ ตัดกันที่จุด equilibrium ศูนย์นะคะ ราคา พี ศูนย์ ปริมาณ คิว ศูนย์ นะคะ อันนี้ให้เป็นการเก็บภาษีต่อหน่วยนะ สมมติรัฐบอกว่าเก็บภาษีต่อหน่วย หน่วยละสิบบาทเท่าๆกัน เส้น supply เส้นใหม่จะมีการ shift นะคะ สมมุติเราให้ shift มาทางซ้ายเป็นเส้นนี้ เป็นเส้น เอส หนึ่ง นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เส้น เอส หนึ่ง จะตัดเส้น demand เส้นเดิมนะคะ ได้จุด equilibrium ใหม่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ จุด equilibrium จุดใหม่นะคะ เป็นจุด อี หนึ่ง ถ้าเราทำการลากนะคะ จากจุด อี หนึ่ง นะคะ ลงมาที่เส้น supply เส้นเดิมนะคะ ความสูงของตรงนี้อย่างที่เคยบอกไว้แล้วว่าความสูงของตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะลากจากจุดไหนก็ตามนะคะ นี่คือภาษีที่รัฐบาลเก็บต่อหน่วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่จุด equilibrium ใหม่นะคะ เราลากลงมาที่จุดเส้น supply เส้นเดิมนะคะ เราก็จะได้ เป็นบล็อกขึ้นมานะคะ บล็อกนี้คืออะไรนะคะ บล็อกนี้คือ จำนวนภาษีนะคะ อันนี้คืออัตราภาษีแล้วนะ สูงเท่ากับ อี หนึ่ง เอ แล้วกันนะคะ สมมุติให้เป็น อี หนึ่ง เอ ความสูง อี หนึ่ง เอ ตรงนี้เนี่ยคือ ภาษีต่อหน่วยที่รัฐเก็บ คูณปริมาณที่เขาขายคือ โอ คิว หนึ่ง นะคะ ก็จะทำให้ได้ บล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมาบล็อกหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ อันนี้ให้เป็น B นะ สมมุติเป็น B ได้ว่าสี่เหลี่ยม P B พี หนึ่ง อี หนึ่ง A นี่คือ ที่รัฐเก็บภาษี รัฐเก็บภาษีนะคะ โดยที่ ผู้ผลิตนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้บริโภคเนี่ยจะเสียภาษีกันไงเรามาดูนะคะ ราคาใหม่คือ พี หนึ่ง ถูกไหม ราคาเดิมคือ พี ศูนย์ เราจะดูว่าราคาใหม่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากราคาเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมอันด้านบนเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย สมมุติตรงนี้ให้เป็นตัวเอ่อ C แล้วกันเนาะ C สี่เหลี่ยม พี ศูนย์ พี หนึ่ง อี หนึ่ง C อันนี้คือ ผู้ซื้อหรือผู้บริโภค จ่ายภาษี เพราะฉะนั้นเมื่อบล็อกนี้คือ รัฐเก็บภาษีทั้งหมด สี่เหลี่ยมบล็อกบนคือผู้ซื้อจ่าย เพราะฉะนั้นสี่สี่เหลี่ยมบล็อกล่างก็คือ ผู้ผลิตจ่ายนั่นเอง เวลาเขาจะออกสอบนะคะ แน่นอนเขาจะออกอย่างนี้แหละว่าเขาจะให้มาว่าเส้น supply shift อันเนื่องมาจากภาษีนะคะ แล้วเขาจะถามเราว่าผู้ผลิตหรือผู้ซื้อเนี่ย ใครเป็นคนจ่ายตรงส่วนไหนบ้างนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ ให้เราหาจุด equilibrium จุดใหม่ จากนั้นเทียบกับจุด equilibrium จุดเดิมนะ ราคาใหม่เทียบกับราคาเดิม ราคาใหม่มันเพิ่มสูงขึ้นจากราคาเดิมนั่นหมายว่าผู้บริโภคจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อผู้บริโภคจ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นก็แสดงว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเป็นคนจ่ายภาษี เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่ผู้ผลิตเป็นคนจ่ายนั่นเองนะคะ แต่รัฐบาลจะได้เท่ากับสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่อันนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อการผลักภาระภาษีนะคะ ผู้ผลิตนะคะเขาจะผลักภาระภาษีให้กับผู้ซื้อได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันดับหนึ่งเลยคือค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์นั่นเองนะคะ อันนี้อธิบายง่ายๆนะคะ ถ้าสินค้าใดที่เส้น demand นะคะ หรืออุปสงค์มีความยืดหยุ่นที่ต่ำนะคะ นั่นหมายความว่าผู้ผลิตจะผลักภาระภาษีให้กับผู้บริโภคได้เยอะนั่นเองนะคะ ความยืดหยุ่นต่ำหมายความว่าอะไร ต่อให้คุณเพิ่มราคาขนาดไหนเนี่ย ผู้บริโภคก็ยังคงต้องซื้อคุณอยู่อะนะ อาจจะซื้อน้อยลงอย่างน้อยลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ข้อสรุปว่าความยืดหยุ่นต่ำผลักให้ผู้บริโภคได้มาก ความยืดหยุ่นสูงผลักให้ผู้บริโภคได้น้อยนะคะ ซึ่งถ้าเราวาดเป็นเส้น demand supply นะคะ ความยืดหยุ่นต่ำเส้นจะชันมาก เห็นไหมคะ เมื่อชันมากนะคะ เราจะได้ว่าอันนี้คือภาษีทั้งหมดนะที่รัฐได้เก็บนะคะ ข้างบนคือที่ผู้ซื้อนะคะ จะเป็นคนจ่ายภาษีเห็นไหมคะ ใหญ่มากนะคะ แต่ผู้ขายได้นิดเดียว เอ้ย ได้เสียแค่นิดเดียวนะคะ อันที่สองอันนี้คือถ้าเส้นมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ หมายว่าถ้าคุณเพิ่มราคานิดนึงเนี่ย ฉันหนีไปซื้อคนอื่นนะ เห็นไหม ว่า มีความแตกต่างกันเห็นไหมคะว่าผู้ซื้อจะเสียภาษีแค่แค่ช่วงนี้เองนะคะ แต่ผู้ขายจะเสียภาษีที่เยอะกว่านั่นเองนะคะ อันที่สองที่สามนะคะ ก็เป็นไปตามคลิปที่ เปิดให้ดูข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ ลองอ่านดูนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน